สวัสดีครับ อยู่กับโกแรกสายปลาเค็มลูกดอกยิงปลายามค่ำคืน การยิงปลาน๊อคอ่ะ ถ้าเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะ ถ้ายิงปลาช่วงฝนตกอ่ะ ไกมันจะชอบมีปัญหา ฝืดบ้างอะไรบ้าง วิธีการแก้นะ ถ้าเราไม่ได้พกน้ำมันไปนะ แต่อย่างเดียวนะ ต้องมีมอเตอร์ไซค์ไปด้วย มาดูอ่ะ เดี๋ยวมานี่ เดี๋ยวมานี่ นี่นี่อยู่ฝั่งนี้ นี่การที่เราหยอดนะง่ายๆหลักการโบราณเท่าเนี่ยสมมติไกฝืดสิ่งแรกที่เราใช้น้ำมันน้ำมันแข็งเนี่ย เนี่ยน้ำมันแข็งมอไซค์เนี่ยหยอดมันเลยเนี่ยติดมาเลยหยอดเข้าไป หรืออย่างนี้ก็ได้ จิ้ม จิ้มแล้วหยอดเนี่ยมันแข็งมอไซค์น้ำมันเครื่องมันก็ยังช่วยได้ จิ้มจิ้มหยอด หรืออีกวิธีหนึ่งคือลูกดอกอ่ะเนี่ยลูกดอกเปล่าๆดอกสำรองเนี่ย เช็ดก่อนนะให้หายเปื้อนแล้วจิ้มลงไปมันก็จะติดมาเห็นปะเห็นปะนะติดมาเลยเห็นปะก็แยงไปจิ้มไปแยงจิ้มในเนี้ยก็แยงเนี่ยใช้ได้ลื่นปึ๊ดครับผมปลาน๊อคหน้าฝน นี่คือวิธีการไกฝืดเนี่ยแหละ แข้งมอไซค์แก้ปัญหาให้เราได้ ขอบคุณครับ